เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าในมุมของพรรคก้าวไกลเองนะคะก็ ส่วนของสสรก็บอกว่าควรจะมาจากการเลือกตั้งทั้ง 100% เลยนะคะเพื่อขยายความเรื่องนี้ให้เห็นภาพชัดยิ่งขึ้นนะคะช่วงนี้เราพูดคุยกันกับคุณไอติมพริษฐ์ วัชรสินธุสสบัญชีรายชื่อและเป็นโฆษกพรรคก้าวไกลด้วยตอนนี้คุณไอติมอยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะคุณไอติมพริษฐ์ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณกวางครับ
ค่ะ ที่มาของสสรในมุมของพรรคก้าวไกลมองว่าควรจะมาจากการเลือกตั้ง 100% ใช่ไหมคะอยากให้คุณไอติมพริษฐ์ช่วยขยายความให้ฟังหน่อยว่าหลักการของพรรคก้าวไกลมองเรื่องนี้ว่าต้องเป็น 100% เลยมาจากเลือกตั้งเพราะว่าอะไรคะ
ได้ครับผมพูดภาพรวมก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยทาง คณะกรรมการศึกษาแนวทางการทำประชามติที่รัฐบาลแต่งตั้งขึ้นมาเมื่อเดือนตุลาคมเนี่ยน่าจะมีข้อสรุปและข้อเสนอนะครับที่ส่งต่อให้ครม.ในการตัดสินใจ
ค่ะ
เดิมทีเนี่ยจากการพูดคุยกับทางตัวแทนของคณะกรรมการเนี่ยผมเข้าใจว่าขอบเขตอำนาจและหน้าที่ของคณะกรรมการชุดนี้จะไม่ได้พิจารณาไปถึงขั้นของที่มาของสสรนะครับแต่จะพิจารณาหลักๆเนี่ยเป็นเรื่องของจำนวนประชามติและก็ตัวคำถามประชามตินะครับเพียงแต่ว่าในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นการออกมาสัมภาษณ์ ของคุณนิกรนะครับเกี่ยวกับข้อเสนอหรือว่าความเห็นนะครับว่าสสรควรจะเป็นเช่นไรนะครับซึ่งข้อเสนอที่คุณนิกรในฐานะประธานอนุจะเสนอเข้าสู่ประชุมของคณะกรรมการวันนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นรูปแบบของสสรที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง 100% นะครับก็คือว่ามี 77 คนที่มาจากการเลือกตั้ง 1 คนต่อจังหวัดแล้วก็มี 23 คนที่รัฐสภาเป็นคนคัดเลือกนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นจุดยืนที่แตกต่างจากที่พรรคก้าวไกลยืนยันมาตลอดนะครับว่าสสรเนี่ยควรจะมาจากการเลือกตั้ง 100% นะครับที่เรามองแบบนี้ในความจริงก็ไม่ได้เป็นเหตุผลอะไรที่ซับซ้อนนะครับแต่เรามองว่าถ้าเราอยากให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมันมีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยมากที่สุดนะครับแล้วก็ทำให้ มันเป็นกระบวนการที่เปิดกว้างมากที่สุดต่อความเห็นที่แตกต่างหลากหลายแล้วก็การมีส่วนร่วมของประชาชนทุกกลุ่มเนี่ยก็ควรได้มาจากการเลือกตั้ง 100% นะครับจุดยืนนี้เนี่ยความจริงไม่ได้เป็นจุดยืนที่มีเพียงแค่พรรคก้าวไกลนำเสนอนะครับถ้าเราจำกันได้เนี่ยในสภาชุดที่ 25 นะครับในช่วงปี 62 ถึง 66 เนี่ยก็เคยมีการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการตั้งสสรนะครับซึ่งมีร่างหนึ่งนะครับในวาระที่ 1โดยสสพรรคเพื่อไทยเนี่ย ที่เคยเสนอให้เป็นการเลือกตั้งสสร 100% นะครับพอร่างนั้นเนี่ยถูกไปรวมกับอีกร่างหนึ่งในชั้นกรรมาธิการและถูกส่งกลับมาที่รัฐสภานะครับในวาระที่2เนี่ยเสียงส่วนใหญ่ของรัฐสภานะครับซึ่งประกอบไปด้วยทั้งสส500 คนและสว250 คนเนี่ยก็ลงมติกันในวาระ2เพื่อบอกว่าอยากให้สสรนั้นมาจากการเลือกตั้ง 100% ตอนนั้นเนี่ยเป็นรูปแบบสสรที่มี200 คนแล้วก็มาจากการเลือกตั้ง 100% ดังนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าข้อเสนอเรื่องการให้สสรเลือกตั้ง 100% เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่ข้อเสนอที่เรามองว่ามีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยมากที่สุดเพียงอย่างเดียวแต่ก็เป็นข้อเสนอที่เคยมีหลายฝ่ายเนี่ยเห็นตรงกันมาก่อนครับทีนี้ผมก็พยายามจะรับฟังข้อกังวลจากฝ่ายที่อาจจะเห็นต่างฝ่ายที่อาจจะมองว่าสสรไม่ควรจะมาจากการเลือกตั้ง
ครับ
100% เนี่ยหลักๆเนี่ยผมก็ได้ยิน2ข้อกังวลนะครับข้อกังวลที่1เนี่ย คือฝ่ายที่เขาไม่อยากให้มาจากการเลือกตั้ง 100% เนี่ยเขาจะมองว่าถ้ามาจากการเลือกตั้ง 100% แล้วเนี่ยจะไม่สามารถมีพื้นที่ให้กับผู้เชี่ยวชาญหรือว่าผู้มีประสบการณ์เข้ามาร่วมยกร่างเข้ามาร่วม
อืม
อืม
ตั้งโจทย์การยกร่างรัฐธรรมนูญได้นะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ส่วนข้อกังวลที่2เนี่ยก็สอดคล้องกับคำให้สัมภาษณ์ของคุณภูมิธรรมที่รายการเปิดเมื่อสักครู่ก็คือว่าเป็นข้อกังวลว่าถ้ามาจากการเลือกตั้ง 100% เนี่ยจะรับประกันให้สสรมีตัวแทนของกลุ่มความหลากหลายทางวิชาชีพทางสังคมได้อย่างไร เรารับฟัง2ข้อกังวลนี้นะครับแต่เราต้องตั้งหลักกันให้ชัดเพราะความจริง2ข้อกังวลนี้เนี่ยสามารถถูกคลี่คลายได้ภายใต้กรอบของสสรที่ยังคงมาจากการเลือกตั้ง
อืม
100% อยู่นะครับอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมในฐานะประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองของสภาผู้แทนมีการตั้งคณะอนุขึ้นมานะครับในสภารวบรวมนักวิชาการและก็ภาคประชาชนเนี่ยเพื่อมาออกแบบระบบเลือกตั้งที่พยายามจะคลี่คลายข้อกังวลดังกล่าวนะครับความจริงในตัวรายงานฉบับเต็มที่จะถูกส่งเข้าสภาในเดือนมกราคมเนี่ยแล้วก็มีการประชุมร่วมกับทางคุณนิกรและก็ตัวแทนของรัฐบาลก่อนหน้านั้นเนี่ย ก็จะมีการเสนอระบบเลือกตั้งหลายวิธีที่พยายามคลายข้อกังวลนี้นะครับแต่ตัวอย่างหนึ่งที่สามารถแชร์ได้และอาจจะเห็นภาพชัดและผมได้โพสต์ไปเมื่อวันก่อนก็คืออาจจะเป็นระบบเลือกตั้งที่แบ่งสสรออกเป็น3ประเภทนะครับแต่ทั้ง3ประเภทนั้นมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดเหมือนกับที่เรามีสส2ประเภทคือเขตกับบัญชีรายชื่อแต่เป็น
ครับ
อืม
สสร3ประเภทประเภทที่ 1นะครับก็เป็นประเภทของตัวแทนพื้นที่นะครับอาจจะใช้จังหวัดเป็นเขตเลือกตั้งก็ได้นะครับประเภทที่2ก็คือเป็นการเลือกตั้งตัวแทนกลุ่ม
อืม
ภาควิชาการและผู้มีประสบการณ์พูดง่ายๆคือว่าก็กำหนดคุณสมบัติขึ้นมานะครับแล้วก็ให้นักวิชาการหรือผู้มีประสบการณ์ที่ผ่านคุณสมบัติเนี่ยสมัครเข้ามาและก็พอมารวบรวมรายชื่อผู้สมัครทั้งหมดเนี่ยก็ให้ประชาชนเลือกในบัตรเลือกตั้งใบที่2แต่ว่าจะเลือกนักวิชาการหรือผู้มีประสบการณ์คนไหนเนี่ยมาเป็นตัวแทนสสรของเขาในประเภทนี้นะครับส่วนบัตรเลือกตั้ง
อืม ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องมีการกำหนดคุณวุฒิถูกไหมครับประเภทที่2 ต้องมีการกำหนดคุณวุฒิขั้นต่ำเลย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับก็จะทำให้คลายข้อกังวลที่ทางคุณภูมิธรรมหรือว่า
ครับ
อืม
ฝ่ายที่อาจจะยังไม
อืม ครับ
่ ต้องการให้มีนักวิชาการอยู่ในสสรได้โดยที่ยังคงยึดหลักเลือกตั้ง
ค่ะ
ครับ
100% แล้วก็บัตรเลือกตั้งใบที่3ทิ้งท้ายก็คือว่าเป็นบัตรเลือกตั้งสำหรับสสรประเภทตัวแทนกลุ่มความหลากหลายนะครับก็อาจจะให้ประชาชนสามารถสมัครเข้ามาได้แล้วก็
ครับ อืม
อืม
ระบุว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวแทนกลุ่มความหลากหลายกลุ่มไหนนะครับแล้วก็ เมื่อรวบรวมรายชื่อผู้สมัครทุกคนแล้วเนี่ยก็ให้ประชาชนเลือกเป็นบัตรเลือกตั้งใบที่3เพื่อเลือกตัวแทนกลุ่มนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของระบบเลือกตั้งหนึ่งที่คลี่คลายข้อกังวลที่ผมได้เกริ่นไว้ว่าอีกฝั่งหนึ่งมีความกังวลแต่ว่าก็ยังคงยึดหลักว่าสสรมาจากการเลือกตั้ง 100% และก็ไม่ได้เป็นระบบเลือกตั้งอะไรที่สลับซับซ้อนนะครับความจริงถ้าเราไปดูการเลือกตั้งสสรที่ชิลีที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม ครับ
ก็มีลักษณะแบบนี้อยู่บ้างนะครับที่ชิลีเนี่ยจะมีบัตรเลือกตั้ง เขาจะแบ่งสสรเป็น2ประเภทประเภทหนึ่งก็คือยึดกับตามพื้นที่อีกประเภทหนึ่งเนี่ยตอนนั้นเขาจัดให้เป็นพื้นที่สำหรับกลุ่มชาติพันธุ์นะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนชาวชาติพันธุ์สามารถมีบัตรเลือกตั้งที่เลือกตัวแทนชาติพันธุ์เข้าไปได้นะครับ
อืม อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นการพยายามจะคิดค้นเปิดจินตนาการเรื่องระบบเลือกตั้งนะครับเพื่อพยายามจะออกแบบระบบเลือกตั้งที่ตอบโจทย์ทุกฝ่ายแต่ยังคงยึดหลักการว่าสสรมาจากการเลือกตั้ง 100% ครับซึ่ง
ค่ะ
รายงานฉบับนี้เนี่ยความจริงก็จะถูกส่งเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎรในตอนต้นเดือนมกราคม แล้วก็จะถูกเปิดเผยต่อสาธารณะนะครับรวมถึงส่งให้กับทางคณะกรรมการศึกษาของรัฐบาลด้วย
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแนวทางนี้ก็
ถ้าสสร 3ประเภทนั่นแปลว่าประชาชน1คนน่ะก็มีโอกาสได้เลือกทั้ง3กลุ่มเลยถูกไหมคะ
เออ ก็คือต้องใช้ 3ใบถูกไหมครับ
ใช่ครับต้องใช้ 3 ใบแต่มันก็
เข้าไปทีต้องกา 3ใบ
มีข้อเสนอหนึ่งครับคุณตาคุณกวางคือบางคนก็จะคือในคณะอนุเองเนี่ยบางคนก็จะอาจจะมีความเห็นนะครับว่า
ครับ อืม
บัตรเลือกตั้ง3ใบมันอาจจะมากไปหรือไม่ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้คิดว่ามากไปนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่มองว่ามากไปเนี่ยอีกวิธีหนึ่งครับก็คือว่า
อืม
เราเนี่ยเลือกตั้งแค่สสรประเภทเดียวก็คือเลือกตั้งสสรประเภทตัวแทนจังหวัด
ครับ
แล้วให้สสรประเภทตัวแทนจังหวัด ที่ประชาชนเลือกโดยตรงเนี่ยไปเลือกเพิ่มเติมว่าจะเอาสสรประเภทตัวแทนนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญผู้มีประสบการณ์กับสสรตัวแทนประเภทกลุ่มความหลากหลายเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมเป็นใครบ้างนะครับอันนี้ในมุมหนึ่งมันก็จะทำให้ประชาชนรับรู้แต่วันเลือกตั้งว่าเวลาเขาเลือกสสรจังหวัดเขาเนี่ยเขาไม่เพียงแต่เลือกคนไปทำหน้าที่ยกร่างอย่างเดียวแต่เขาเลือกคนไปทำหน้าที่ในการคัดเลือกสสรเข้ามาเพิ่มเติมด้วยแล้วก็สิ่งที่เราอาจจะเห็นคือการกำหนดกติกาเพื่อให้สามารถรณรงค์เป็นทีมได้เช่นสมมติว่าเลือกฉันเป็นสสรกรุงเทพนอกจากฉันจะยกร่างรัฐธรรมนูญแบบนี้แล้วฉันจะไปเสนอชื่อนักวิชาการคนนี้ตัวแทนกลุ่มความหลากหลายคนนี้เข้ามาเป็นสสรเพิ่มเติมเป็นต้นนะครับ
อืม อ๋อ ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
สิ่งที่ผมกังวลจากโมเดลของคุณนิกรนะครับ
อืม
คือการให้รัฐสภาเป็นคนคัดเลือกนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่ารัฐสภาเนี่ย
อืม
มีส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นวุฒิสภาที่ต้องยอมรับว่าไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนถ้าชุดปัจจุบันก็มาจากการแต่งตั้งจากคสช.ทั้งทางตรงและทางอ้อมแต่ถึงแม้จะเป็นชุดใหม่ที่เป็น200คนที่คุณนิกรพูดถึงเนี่ยก็ต้องยืนยันว่า200คนก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับ
ครับ อืม อืม ครับ
มาจากการคัดเลือกกันเองระหว่างคนที่สมัครจะเป็นสวนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็มี
อืม
ความ มีการขาดความยึดโยงกับประชาชนในส่วนนี้อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่า
ครับ
อย่างที่คุณนิกรตอบกลับมาว่าไม่ต้องกังวลเพราะว่าไม่ได้ให้รัฐบาลแต่งตั้งให้รัฐสภาเป็นคนแต่งตั้งผมต้องยืนยันกลับไปว่าถึงแม้เป็นรัฐสภาแต่งตั้งเนี่ยก็ยังคงมีปัญหาตรงนี้อยู่เพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับถ้าเป็นบทเฉพาะกาลก็1ใน3คือ250ถึง750ถ้าเป็นบทหลัก
อืม ครับ
ของรัฐธรรมนูญก็2ใน7ก็คือ200ถึง700คนเนี่ยยังคงเป็นวุฒิสภาที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ครับทีนี้กระบวนการทั้งหมดคุณไอติมมองว่ามันจะใช้เวลานานไหมครับกว่าจะถ้ายิ่งเป็นประเภทที่2ที่บอกว่าเลือกสสรมาแล้วสสรชุดนี้ก็ไปเลือกผู้เชี่ยวชาญมาเองกว่าจะได้ครบแบบนี้กระบวนการมันจะนานไปไหมครับ
คือความจริงมันไปควบคู่กันได้นะครับถ้าผมจินตนาการให้เห็นภาพถ้าเป็นแบบนั้นนะครับก็คืออาจจะเป็น เห็นผมยกตัวอย่าง2ตัวอย่างตัวอย่างที่1 ก็เหมือนกับเวลาพรรคการเมืองส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งสสเขาก็ต้องเสนอชื่อแคนดิเดตนายกใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะคล้ายๆกันว่าสสรที่ลงสมัครในระดับ เป็นตัวแทนพื้นที่เนี่ยก็ต้องเสนอชื่อมาเลยพ่วงมาเลยว่าจะแต่งตั้งใครเป็นส
อ๋อ
เสนอพ่วงมาอีก2สิคะ
สร
คือถ้าเลือก
ถ้างั้น
ใช่
ผมจะเลือกคนนี้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มาด้วยอย่างนี้
ครับ
แปลว่าเสนอ2ชื่อถูกไหมคะ
อ๋อ
ก็จำนวนชื่อก็แล้วแต่จะออกแบบนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยสสรตัวแทนประเภทจังหวัดหรือว่าตัวแทนประเภทพื้นที่เนี่ยก็คงมีมากสุดอยู่แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือคล้ายๆกับเวลาเราเลือกผู้ว่ากทมใช่ไหมครับหรือว่านายกอบจคือพอเลือกไปแล้วเนี่ยผู้ว่ากับนายกอบจเขาก็มีสิทธิ์ในการตั้ง
ครับ ครับ อืม
กี่ที
รองนายกหรือว่ารองผู้ว่า
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของผู้สมัครผู้ว่ากทมหรือผู้สมัครนายกอบจที่จะหาเสียงเลยว่าถ้าเลือกฉันฉันจะตั้งทีมแบบนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็อันนี้ก็ไม่ได้ใช้เวลาเพิ่มเติมแต่อย่างที่บอกคือถ้าไม่ได้กังวลเนี่ยผมคิดว่าการใช้บัตรเลือกตั้ง3ใบก็น่าจะเป็นทางออกที่เรียบง่ายที่สุด
จบเลยอืม
แต่ผมแค่พยายามดักทางคือผมเนี่ยทำงานในคณะอนุนี้โดยการพยายามคิดแทนฝั่งที่เขาไม่เห็นด้วยว่าเขาจะมี
ครับ
เออ
ข้อกังวล
ก็
โต้แย้งอะไร
ในอะไรก็พยายามปิดทุกช่องโหว่
เลยไปปิดช่อง ค่ะ ในคณะอนุคือคุณไอติมเนี่ยอยู่ในคณะกรรมการชุดนี้ด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับก็คือผมอยู่ในคณะกรรมาธิการชุดใหญ่พัฒนาการเมืองแล้วก็มีการตั้งอนุขึ้นมาซึ่งในอนุเนี่ยเรามี10คน4
อืม
ค่ะ
คนเนี่ยเป็นฝ่ายการเมืองก็คือตัวแทนรัฐบาล2ตัวแทนฝ่ายค้าน2แล้วก็มี3 คนเป็นนักวิชาการแล้วก็3คนเป็นภาคประชาชนที่ขับเคลื่อนอยู่ครับ
อา อ๋อ ค่ะ ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยข้อสรุปของที่มาสสรจะไปสรุปที่ตรงไหนและใครเป็นคนเคาะคะ
ครับ อืม
ครับคือคณะอนุเนี่ยเราตั้งเป้าไว้นะครับว่าเราจะไม่มา ฟันธงนะครับว่าระบบเลือกตั้งแบบไหนเนี่ยดีที่สุดเพียงแต่เราแค่พยายามจะเปิดจินตนาการให้สังคมได้เห็นว่าเราสามารถมีระบบเลือกตั้งที่แตกต่างหลากหลายได้ภายใต้กรอบของการที่สสรมาจากการเลือกตั้ง
อืม
100% ดังนั้นเนี่ยอย่าเอาเหตุผลเรื่องการต้องมีพื้นที่กับผู้เชี่ยวชาญการต้องมีพื้นที่กับกลุ่มความหลากหลายเนี่ยมาเป็นข้ออ้างในการปัดตกข้อเสนอสสรเลือกตั้ง 100% เพราะถ้าเราออกแบบระบบเลือกตั้งดีๆเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดังนั้นเนี่ยเราก็จะคิดค้นมาเป็นหลากหลายวิธีแล้วก็ฉายให้เห็นว่ามีทางเลือกอะไรบ้าง เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสแสดงความเห็นแล้วก็ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีสิทธิ์ในการตัดสินใจคือท้ายสุดแล้วถามว่าใครเป็นคนตัดสินใจเนี่ยถ้าตอบคำถามคุณกวางเนี่ย
ค่ะ
การออกแบบสสรเนี่ย หรือว่ารายละเอียดของสสรเนี่ยมันจะต้องผ่านการพิจารณาของรัฐสภาคือต้องเป็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผ่านการพิจารณาของรัฐสภา
ครับ
ดังนั้นเนี่ย จะคลอดออกมาได้เนี่ยก็ต้อง ได้ฉันทามติระดับหนึ่งจากรัฐสภาคือต้องมีไฟเขียวทั้งจากสสรัฐบาลสสฝ่ายค้าน
อืม ครับ
และก็สวนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าผมแชร์แบบนี้ทิ้งท้ายว่าสำหรับใครที่อาจจะเห็นต่างบอกว่า
ค่ะ
ยังเห็นต่างจากผมอยู่นะครับว่าสสรไม่ควรสมมติผมมองว่าสสรควรจะมาจากการเลือกตั้ง
อืม
100% อาจจะมีคนที่ยังเห็นต่างเนี่ยผมก็เสนอว่าดังนั้นเนี่ยก็ถามเป็นคำถามในประชามติไปเลย
อืม
คือไหนๆเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าจะต้องจัดประชามติรอบแรกอยู่แล้วที่ถามคำถามหลักว่าควรจะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เนี่ยก็
อืม ค่ะ
อืม
ถามเป็นคำถามรองพ่วงไปนะครับว่า
เรื่องสสรไปเลย
สสรควรจะมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดหรือไม่
อืม ครับ
อันนี้ก็ให้ประชาสิ่งที่เราถกเถียงกันวันนี้ก็ให้แต่ละฝ่ายไปรณรงค์กันในช่วงประชามติแล้วก็ประชาชนโหวตตามยังไงทุกคนก็เดินตามนั้นเช่นถ้าประชาชนโหวตว่าสสรเลือกตั้ง 100% ก็เดินตามนั้นนะครับแต่ถ้าสมมติก้าวไกลรณรงค์ว่าสสรควรมาจากการเลือกตั้ง
ครับ
100% แล้วปรากฏประชาชนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย
อืม
ประชาชนส่วนใหญ่โหวตไม่เห็นด้วย เราก็พร้อมจะน้อมรับผลของประชามตินะครับวันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาความเห็นที่แตกต่างได้อย่างมีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยที่สุด
ครับ ครับ
ค่ะถ้างั้นต้องย้อนกลับไปถามเรื่องของการทำประชามติด้วยเพราะว่าเห็นว่าพรรคก้าวไกลก็มีการทำแบบสอบถามด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะเรื่องของคำถาม1+2คำถามคุณไอติมช่วยขยายความหน่อยว่าสอบถามไปแล้ว feedback ตอนนี้กลับมาเป็นยังไงบ้างคะ
ได้ครับคือผมจะมีความระมัดระวังมากในการตีความผลลัพธ์ที่เข้ามานะเพราะว่ามีคนเข้ามาตอบเนี่ยประมาณ1,000 กว่าคนแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีการยืนยันแล้วว่ามันเป็น ไปตามสัดส่วนของ ประชากรหรือว่าเป็น representative sample อย่างแท้จริงนะครับแต่ผมแค่หลักคิดดีกว่านะครับความจริงวัตถุประสงค์ของเราที่ทำเว็บไซต์ขึ้นมาให้คนเข้ามาทดลองตอบคำถามประชามติเนี่ยไม่ได้เพื่อที่จะตีความผลลัพธ์อะไรในทิศทางใดทิศทางหนึ่งขนาดนั้นแต่ว่าเพื่อให้คนเข้าใจข้อเสนอของก้าวไกลว่าคำถามควรจะเป็นยังไงนะครับ คือถ้ามันมีการจัดประชามติรอบแรกนะครับถือว่าเป็นขั้นตอนแรกในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยพรรคก้าวไกลเสนอว่าคำถามเนี่ยควรจะเป็น1คำถามหลัก2คำถามรองนะครับคำถามหลักเนี่ยคือเรามองว่าควรจะถามให้กว้างที่สุดนะครับเพื่อสามารถ สร้างความเห็นร่วมได้มากที่สุดพูดง่ายๆคือทำให้ประชาชนที่เห็นตรงกันในทิศทางภาพรวมเนาะว่าควรมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่เห็นต่างกันในรายละเอียดเรื่องของสสรเนี่ยสามารถโหวตเห็นชอบตรงกันได้เราก็เลยเสนอว่าคำถามหลักเนี่ยควรจะเป็นคำถามสั้นๆง่ายๆกว้างๆว่าเห็นด้วยหรือไม่ ว่าควรมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรนะครับแล้วก็จบแค่นั้นนะครับที่เราเสนอให้ถามกว้างเนี่ยผมฉายภาพให้เห็นว่าถ้าถามแคบมันจะเป็นปัญหายังไงสมมุติคำถามหลักนะครับที่คณะกรรมการจะเคาะกันในวันนี้เนี่ยกลายเป็นคำถามแคบเช่นเห็นด้วยหรือไม่ว่าสสรว่าควรมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรโดยมีการล็อกเนื้อหาแบบนี้แบบนี้และสสรมีที่มาแบบนี้แบบนี้นะครับปัญหาที่มันตามมาเนี่ยคือสมมุติว่ามีประชาชนคนหนึ่งเห็นด้วยกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่อาจจะไม่เห็นด้วยกับเงื่อนไข
อืม เออ
เรื่องของการล็อกเนื้อหาอาจจะไม่เห็นด้วยกับตัวที่มาของสสรที่อยู่ในตัวคำถามเนี่ยพูดง่ายๆคือเห็นด้วยกับบางส่วนของคำถาม
ค่ะ อืม อืมอืม
หรือไม่เห็นและก็ไม่เห็นด้วยกับบางส่วนของคำถามเนี่ยมันจะมีความลำบากใจว่าจะลงมติยังไงนะครับ
อืม
อืม
ถ้าเขาลงมติไม่เห็นด้วยเนี่ยกลายเป็นว่าคะแนนเขาก็ไปรวมกับคนที่ไม่อยากเห็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับแต่ถ้าเขาโหวตเห็นด้วยเนี่ยมันก็เหมือนถูกมัดมือชกที่ต้องเห็นด้วยกับเงื่อนไขและก็รายละเอียดที่มาของสสรเนี่ยที่มันอยู่ในคำถามที่เขาอาจจะไม่ได้เห็นด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราเลยเสนอว่าคำถามหลักเนี่ยไม่ควรจะถามโดยการซ่อนเงื่อนไขรายละเอียดแบบนี้นะครับแต่ควรจะถามไว้กว้างส่วนอะไรก็ตามที่มันเป็นประเด็นรายละเอียดที่เราคิดว่าอาจจะยังมีความเห็นต่างในสังคมแล้วก็ควรจะถามประชาชนเนี่ยก็สามารถเพิ่มเป็นคำถามรองหรือคำถามพ่วงได้ซึ่งก้าวไกลมองว่าก็มี2คำถามรองที่อาจจะมีความจำเป็นต้องถามก็คือ1คือควรจะมีการล็อกเนื้อหาหรือไม่นะครับในบางหมวดแล้วก็คำถามที่2คือว่าสสรควรจะมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดหรือไม่พอถามแบบนี้ปุ๊บเนี่ย1คำถามหลัก2คำถามรองก็จะทำให้คำถามหลักมันเปิดกว้างและถ้าประชาชนส่วนใหญ่เห็นตรงกันในทิศทางภาพรวมกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็เดินหน้าต่อได้ส่วนจะเดินต่อแบบไหนรายละเอียดอย่างไรเนี่ยก็ยึดคำตอบหรือว่าผลประชามติในคำถามรองนะครับว่าสสรชุดใหม่เนี่ยสสรที่มาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยจะมีอำนาจขนาดไหนและก็จะมีที่มาอย่างไร
อืม ครับเพราะฉะนั้นประชามติครั้งแรกก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของทั้งหมดที่คุณไอติมพูดมาคิดว่าประชามติครั้งแรก จะจัดทำได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ครับคุณไอติมครับ
คือความจริงอ่ะพรรคก้าวไกลเราเคยเสนอไว้ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งที่คุณตาจำได้นะครับว่า
อืม ครับ อืม
ควรจะจัดพร้อมกับการเลือกตั้งสสไปเลยนะครับเพื่อจะประหยัดเวลาและก็ประหยัดงบประมาณ
ครับ มันไม่ทันแล้วล่ะครับอันนั้นครับ
เนี่ยเห็นคุณต๊ารายงานว่าเนี่ยมีการพูดคุยเรื่องนี้ในคณะกรรมการเรื่องให้
ครับ
จัดพร้อมเลือกตั้งท้องถิ่นผมก็แชร์ว่าตอนเราเสนอให้จัดพร้อมเลือกตั้งส
อ๋อ
อืม
สเนี่ยเราก็โดนท้วงติงโดยบาง
ค่ะ
อืม
อา
ส่วนว่าไม่ควรจัดพร้อมกัน แล้วก็เป็นเหตุผลในการมาปัดตกข้อเสนอวันนั้นก็น่าสนใจว่าก็เอาอันนี้กลับมาซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าผมคิดว่าคือเร็วสุดเนี่ยคือเมื่อครม.มีมติแล้วเนี่ยบวกไป3เดือนก็สามารถจัดได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าครม.มีมติหลังปีใหม่นะครับซึ่งก็เป็นไปตามไทม์ไลน์ที่ทางคุณภูมิธรรมเคยชี้แจงตอนตั้งคณะกรรมการศึกษาขึ้นมาเนี่ย
ครับ อืม
ก็จะทำให้ประชามติใหม่เนี่ยเกิดขึ้นได้เร็วสุดก็น่าจะเป็นช่วงประมาณสงกรานต์
เร็วที่สุดแล้วมอง
ก็ดีนะสงกรานต์คงกลับบ้านพอดี
แต่เมื่อกี้คุณอ้วนภูมิธรรมบอกว่าอะไรนะอาจจะไตรมาสแรกด้วยซ้ำ
ครับ
ครับ
ถูกไหมคะ
สงกรานต์มันไตรมาส2แต่ไม่เป็นไรถ้าเป็นต้นไตรมาส 2ก็โอเคแล้วล่ะ
เออ ก็ถือว่าเร็วนะถ้าอย่างนั้น แล้วคิดว่าต้องทำกี่ครั้งคะประชามติเนี่ยค่ะ
คือเรื่องจำนวนประชามติครับข้อถกเถียงหลักๆเนี่ยมันคือ2หรือ3
อืม
ครับ
นะครับคือมันมี2ครั้งเนี่ยที่มันยังไงก็ต้องทำตามกฎหมายนะครับ
อืม
ค่ะ
ซึ่ง มันจะเป็นสิ่งที่ผมเรียกว่าประชามติขอไข่กับคอควายก็คือ
ครับ
ยังไงเนี่ยครั้งสองครั้งนี้ต้องเกิดขึ้นนะครับแต่ที่มันเขียนกันอยู่หลักตอนนี้ก็คือว่าควรจะต้องมีการทำเพิ่มมาอีก1ครั้งเป็น3ครั้งเนี่ย
อืม
เป็นขั้นตอนแรกหรือเปล่าคือประชามติกอไก่นะเพื่อให้เห็น
ครับ
ค่ะ
ลำดับเนี่ยคือขอไข่คอควายต้องทำแต่
อืม
อืม
กอไก่เนี่ยต้องทำหรือไม่เนี่ยมีการถกกันอยู่ในมุมมองของก้าวไกลนะครับเราคิดว่าถ้ายึดตามความจำเป็นทางกฎหมายเนี่ยประชามติกอไก่ไม่จำเป็นนะครับ
อืม
อืม
เพราะว่าความจริงคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเขียนเพียงแค่ว่า ต้องมีประชามติ1ครั้งก่อนยกร่างฉบับใหม่แล้วก็1ครั้งหลังซึ่งเราก็มองว่าไอ้ขอไข่ก็คือ1ครั้งก่อนขอควายคือ1ครั้งหลังก็น่าจะจบแล้วแต่มันมีสมาชิกรัฐสภาบางส่วนโดยเฉพาะสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยที่ไปตีความคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญต่างจากเราคือไปตีความว่าต้องมีการทำประชามติกอไก่เนี่ยเริ่มแรกเลยถามประชาชนว่าต้องการให้มีการจัดทำฉบับใหม่หรือไม่เนี่ยก่อนที่จะมีการขยับเขยื้อนอะไรในรัฐสภาได้ครับ
อืม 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 ครับ ครับ
ทางก้าวไกลก็เลยมองว่าไม่จำเป็นทางกฎหมายแต่ถ้าไม่ทำเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเชิงการเมืองก็คือว่าสมมติเรายืนยันเดินหน้าต่อในรัฐสภาไปเลยเพื่อยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีสสรเนี่ย
อืม อืม
มันกลายเป็นว่าถ้าไม่ทำประชามติกอไก่เนี่ยสมาชิกรัฐสภาบางส่วนอาจจะไม่ยกมือให้พอไม่ยกมือให้มันก็เจอทางตันเหมือนกับที่เจอเมื่อปี
อืม ครับ
64 เราก็เลยมองว่าถ้าถึงแม้ไม่จำเป็นทางกฎหมายแต่เพื่อแก้ไขปัญหาทางการเมืองเนี่ยก็จัดประชามติรอบแรกกอไก่ก็ไม่มีอะไรที่เสียหายนะครับและก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยมันก็เปิดโอกาสให้เราเอาไอ้ประเด็นที่สังคมยังเห็นต่างหรือสมาชิกรัฐสภายังเห็นต่างอย่างเช่นเรื่องที่มาสสรก็ดีนะครับหรือว่าเรื่องอำนาจสสรก็ดีเนี่ยมาถามเป็นคำถามรองไปเลยในประชามติรอบแรก
อืม ครับ อืม ก็ใส่ไปเลย อืม
ก็จะได้ใช้การจัดประชามติรอบแรกเนี่ยให้มันมีประโยชน์เพิ่มเติมให้มันมีความคุ้มค่ามากขึ้น
ครับ ครับแต่ประชามติกอไก่เนี่ยถ้าถามประชาชนว่าจะแก้ไม่แก้เกิดประชาชนออกมาบอกว่าไม่แก้นี่ก็คือไม่ได้ไปต่อเลยนะครับ
ก็ถูกต้องครับก็คือว่าคำถามหลักเนี่ยยังไงมันต้องถามว่าเห็นว่าควรมีการจัดทำฉบับใหม่หรือไม่นะครับซึ่งถ้าประชาชนส่วนใหญ่ออกมาบอกว่าไม่เห็นด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้ก็ต้องน้อมรับผลประชามติ
อืม ครับ
ที่ออกมาแบบนั้น
ครับ
แล้วเรื่องงบประมาณนี้ติดด้วยไหมคะรอบหนึ่งตั้ง 3-4 พันล้าน
คือครับก็งบประมาณก็เข้าใจนะครับว่าจากคำนวณปัจจุบันเนี่ยประมาณ 3,000 ล้านต่อรอบนะครับก็ผมว่ามันมี2อย่างที่เราสามารถทำได้นะครับอย่างที่1เนี่ยก็ต้องมาดูว่าไอ้ 3,000 ล้านเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างมีอะไรที่มันสามารถประหยัดลงมาได้ไหมโดยที่ไม่ไปลดทอน ความชอบธรรมหรือว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือข้อเสนอว่าหากประชามติครั้งไหนเนี่ยมันดูแล้วมันน่าจะ ตรงกับปฏิทินการทางการเมืองที่มีการเลือกตั้งอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นการเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นต้นเนี่ยก็การจัดให้เกิดขึ้นในวันเดียวกันเนี่ยก็น่าจะเป็นวิธีการในการประหยัดงบประมาณได้เพียงแต่ว่าที่ผมแชร์เท้าความไปให้เห็นว่า
อืม อืม
ก้าวไกลเคยเสนอถูกต่อต้านเนี่ยก็เพราะว่า มันมีบางมาตราในพรบประชามตินะครับซึ่งมันเขียนในลักษณะที่ทำให้กกต.มีความยืดหยุ่นน้อยในการทำตรงนี้ให้เกิดขึ้นจริงได้เราก็เลยมองว่าก็อาจจะต้องมีการยื่นร่างแก้ไขพรบประชามติเพื่อแก้ไขและก็ปลดล็อกตรงนี้นะครับแต่ว่า
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ผมย้ำแบบนี้จัดพร้อมกับการเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นเรื่องที่ดีในการประหยัดงบประมาณ
ครับ
แต่ไม่ควรจะเป็นเหตุผลในการชะลอการจัดประชามตินะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะเกิดขึ้นครั้งถัดไปเนี่ยก็น่าจะเป็นเวทีอบจ.ซึ่งจะเกิดขึ้นต้นปี
คุณใน
68 นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยประชามติกไก่ถ้าจะมีเนี่ยก็ไม่ควรจะต้องรอ1ปีกว่าถึงจะจัดได้ก็ควรจะจัดไปเลยแต่ว่าถ้ามันมีการจัดประชามติหรือการเลือกตั้งครั้งไหนเช่นประชามติขอไข่หรือว่าแม้กระทั่งการเลือกตั้งสสรเนี่ยที่มันดูแล้วมันน่าจะตรงกับช่วงปฏิทินการเลือกตั้งท้องถิ่นพอดีเนี่ยคิดว่าการจัดพร้อมกันก็ช่วยประหยัดงบประมาณได้ครับ
ค่ะ ขอถามนิดนึงว่าในการจัดทำประชามติมันออกมาเป็นในรูปแบบไหนนะคะที่ประชาชนจะเข้าไปแสดงความเห็นเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเป็น paper หรือส่งมาออนไลน์หรือต้องเป็นยังไงนะคะ
คุณไอติมศึกษามาเยอะ
ไอ้ที่ 3,000 ล้านเนี่ยค่ะ
มีทำออนไลน์บ้างได้ไหมเนี่ย
ครับคือการจัดประชามติตอนนี้เนี่ยแล้วก็กรอบ 3,000 ล้านเนี่ยเข้าใจว่าอยู่ในกรอบของการจัดประชามติที่ไม่ได้เป็นออนไลน์นะครับก็คือเป็นการจัดประชามติเหมือนกับการจัด
ครับ เลือกตั้ง
เลือก
ประชามติ
ทั่วไป
ตั้ง
ทั่วไปหรือว่าการเลือกตั้งทั่วไปถูก
อ๋
เข้าคูหา
ต้องครับ
อ
คือผมก็เข้าใจในมุมหนึ่งว่าประเทศไทยก็ไม่เคยมีการจัดการเลือกตั้งหรือประชามติแบบออนไลน์มาก่อนนะครับก็อาจจะ
ครับ
ค่ะ
มีข้อกังวลตรงนี้อยู่ณเวลานี้นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า
อืม
ในมุมหนึ่งเนี่ยการจัดออนไลน์นะครับแม้มองแบบผิวเผินอาจจะประหยัดงบประมาณได้เนี่ยแต่มันก็มีข้อกังวลว่าอาจจะทำให้ประชาชนที่เขาอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับช่องทางออนไลน์เนี่ยอาจจะมีส่วนร่วมได้ยากขึ้น
ใช้สิทธิ์น้อย
ซึ่งก็คงไม่ดีใช่หรือว่าบางคนก็อาจจะมีการ
โปร่งใสหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าใช่ความโปร่งใสในการออกแบบตัวระบบก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็คงหลีกหนีไม่พ้นการจัดประชามติที่เป็น
ค่ะ
onsite นะครับก็คือไปเลือกตั้งตามคูหานะเพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกคือเวลาพูด
ครับ ครับ
3,000 ล้านเนี่ยต้องไปดูไส้ในว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างและมีอะไรที่สามารถประหยัดงบประมาณลงมาได้บ้างครับ
อืม ครับถ้ามันจะจบหลายคนก็บอกมันก็คุ้มอะต่อให้3ครั้งรวมกันออกมาก็ยังไม่ถึงหมื่นล้านนโยบายอื่นเยอะกว่านี้อีกจะได้เลิกขัดแย้งกันสักที
ครับ
อ่ะทีนี้ขอไปประเด็นอื่นบ้างครับ มีเวลาให้ศึกษางบประมาณสั้นมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเปิดมาหลังปีใหม่ 3 4 5 ก็ต้องไปถกกันแล้ว ก้าวไกลเตรียมตัวทันไหมครับ
เพราะเอกสารได้พรุ่งนี้ถูกไหมหลังครม.
ยังไม่ได้เลยตอนเนี้ย
<laughs>
ก็คุณตาพูดไปแล้วครับว่ามันสั้นกว่าปีก่อนจริงๆนะครับผมก็ไปคุยด้วยข้อมูลเนาะถ้าเรานับเวลาจากวันที่ได้เอกสารงบประมาณเนาะ
อืม ครับ
ซึ่งเป็นเอกสารข่าวเขาเรียกว่าขาวคาดแดงนะคือเป็นประมาณ 30กว่าเล่มนะครับที่ระบุรายละเอียดของการใช้งบประมาณของทุก
ครับ อืม
หน่วยรับงบประมาณหรือว่าทุกกรมกระทรวงเนี่ยถ้าปีงบปี64เนี่ยจากวันที่ได้เอกสารจนถึงอภิปรายวาระหนึ่งเนี่ยใช้เวลาหรือว่ามีเวลาให้12วันถ้างบ65มีเวลาให้17วันถ้างบ 66มีเวลาให้13วันแต่พอมางบ67นะครับซึ่งเป็นฉบับแรกภายใต้รัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ย
อืม อืม เร่งด่วนจัด
มีเวลา 7-8 วันนะครับก็จะเห็นว่ามัน
ครับ
ยังไม่ต้องคิดถึงเรื่องวันหยุดนะครับเอาแค่จำนวนวันกันเนี่ยก็ถือว่าลดลงมาพอสมควรนะครับแต่ว่ายังไงก้าวไกลก็ต้องทำให้ทันครับ
อืม ครับ
เราก็ เคลียร์คิวเคลียร์ตารางทุกอย่างไว้นะครับเพื่อว่าพอเอกสารงบประมาณมาแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถวิเคราะห์ได้ทันทีนะครับซึ่ง
ครับ
อันหนึ่งที่เราจะทำเป็นปีที่2นะครับก็คือทางทีมดิจิทัลของภาครวมไปถึงภาคประชาชนเนี่ยก็จะร่วมมือกันแปลงตัวงบประมาณนะครับจากที่เป็นเอกสารเป็นเล่มๆเนี่ยหรือว่าเป็น
อืม
PDF เนี่ยออกมาเป็นตารางในลักษณะ Excel นะครับที่มันเป็นตารางที่สามารถวิเคราะห์ได้ง่ายที่สุดอันนี้ก็
ครับ อืม
เตรียมการไว้อยู่นะครับเมื่อได้เล่มต่างๆมาปุ๊บก็จะเข้าสู่กระบวนการแล้วก็หวังว่าจะมี การตารางงบประมาณในรูปแบบ Excel ที่เราใช้วิเคราะห์เองแล้วก็สามารถแชร์ให้ประชาชนนั้นสามารถร่วมวิเคราะห์ด้วยได้เช่นกัน
ครับ อ่ะต้องรอดูกันไม่ได้เที่ยวปีใหม่กันแน่นอนดูแล้วฝ่ายค้าน
หรือเที่ยวไปก็อ่านไปด้วย เห็นว่า 20,000 หน้า
ครับ จะรู้เรื่องใช่ไหม
แต่อาจจะต้องแบ่งเป็นหมวดหมวดใช่ไหมคะใครดูเรื่องไหนก็รับเรื่องนั้นไปใช่ไหมคะไม่งั้นคนเดียวอาจจะไม่ไหว
ใช่ครับตอนนี้ก็ ในเชิงของพรรคก้าวไกลเราอยู่ในกระบวนการคัดเลือกผู้อภิปรายนะครับซึ่งแต่ละคนก็จะยื่นข้อเสนอมาว่า
ครับ
ค่ะ
สนใจจะอภิปรายงบประมาณด้านไหนครับแล้วก็เดี๋ยวจะแบ่งกันเพื่อให้มันครอบคลุมทุกประเด็นก็มี3วัน
ครับ
ค่ะ
เต็มวันที่3วันที่4วันที่5ครับ
ค่ะได้สุดท้ายสั้นๆนิดเดียวว่าวันนี้ศาลไต่สวนมั่นใจแค่ไหนคะกับเรื่องที่เข้าศาลวันนี้ค่ะ
ครับ
ครับคือผมก็ต้องยืนยันคำเดิมนะครับว่าทางพรรคก้าวไกลเรายืนยันว่า สิ่งที่เราทำไปนะครับรวมไปถึงการรณรงค์เรื่องนโยบายการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ยถึงแม้เราเข้าใจดีว่าเป็นนโยบายที่มีทั้งคนที่เห็นด้วยและเห็นต่างนะครับแต่เราก็ยืนยันว่าเป็นข้อเสนอที่ยังอยู่ภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญและก็กรอบของกฎหมายนะครับดังนั้นก็ ทางเราก็ยินดีที่จะชี้แจง ทุกคำถามนะครับที่แต่ละฝ่ายอาจจะมีนะครับแล้วก็พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเราผ่านกระบวนการยุติธรรมนะครับก็
ครับ
ต้องยืนยันคำนี้
ครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะคุณไอติมคะที่เข้าสายกับเราเช้าวันนี้นะคะ
ครับ Merry Christmas แล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ
ค่ะ Merry Christmas ค่ะสวัสดีปีใหม่
ครับเช่นกันครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ